Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะคนดูนะโคตรโหดโคตรตรึงก็อันตรายอ่ะพี่นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะ One Piece Fighting Path นะไป let's go ไปเล่นกันเลยนะครับ มาคนดูนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ เราจะไปเล่นในส่วนโอ้คนอยู่ตรงนี้กันเยอะเลยนะครับมันจะมี 2 อย่างให้เราได้เล่นนะในส่วนของแนวเนื้อเรื่องนะครับ กับในแนวในส่วนของPVP นะท่านผู้ชมนะเนื้อเรื่องกับ PVP นะครับมันจะมีให้เราเล่นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องกันก่อนเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เนื้อเรื่องก็กดไปที่มุมบนซ้ายมือนะครับเห็นไหมแล้วก็เข้าไปต่อสู้นะครับเห็นไหมมันจะเดินไปเองอัตโนมัติเลยนะครับเอ้ยโบอาแฮนคอกโนตรึงว่ะ มาแล้วว่ามาแล้วว่าเชดตอนนี้ก็เราก็มาเจอกับวีวีนะท่านผู้ชมนะ วีวีตอนแรกเป็นโจรสลัดแบบมาขู่เรามาปล้นเราอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้ววีวีเป็นสาวเจียงไห่ เฮ้ย อ้าวได้สู้กับโซโลเฉยว่ะงงนะ ทำไมเราทะเลาะกับโซโลวะ วัตราฮิก อะ ผมลืมไปแล้วว่าทำไมเราต้องต่อสู้กับโซโล นี่ต่อยโคตรึงทุ่มเลยครับใช้เวลา มันมีเวลาให้เรารีบผ่านนะครับภายใน3 นาทีนะคนดูนะ เฮ้ย เฮ้ย โซโลเหรอโซโลเหรอ โซโลเหรอนี่เป็นไงมัดรัว อ้าววืดวืด นี่ดินี่ดิ ใส่อยู่ครับคนดู ว้าเป็นไงเหลือ2 นาทีแล้วสวยหลบได้สวยหลบได้ สามดาบมันวิชาสามดาบไอวิชาสามรอบมัน นี่ต่อยยับดิ ต้องรอไม่ให้มันลุกได้นะคนดูนะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ต้อง combo เรื่อยๆ นี่เป็นไงล่ะหมัดตรงหมัดตรึง เอ้ย โอ้โห skill ครับ นี่เลยว้า หลบได้ครับฟับ ฟับ นี่ดิล่วง ย่า โคโรดโคตรึงโดนนามิมาต่อยหัวนะคนดูนะเรามัวแต่ทะเลาะกันนะครับนามิก็เลยมาห้ามไว้นะครับ เจดเอาว่าหุยได้การ์ดมาเพิ่มนะฮะเราต้องไปผสมการ์ดนี่เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเองนะครับคนดูนะ โคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึงโคตรอันตรายเลยอะพี่ เอาว่า ไป กด quest ต่อนะครับมันจะมีให้เดินนะฮะเดินตาม quest ได้เลยนะครับมุมบนซ้ายมือนะอันนี้ก็จะมีในส่วนของระบบเลเวลกับระบบ damage นะครับ มา พาวีวีไปไหนอีกที่นี่ ไปที่นี่ เฮ้ย สวยครับพี่ เดินเรือไปนะอันนี้เราอยู่ในแกนไลน์แล้วนะคุณดูนะกำลังจะเข้าเกาะแรกนะครับเกาะแห่งโจรสลัดไอเกาะของวีวีนะครับอาราบัสตานะครับคุณดูนะ อาราบัสตาโนตรึง นี่คุยเจอกับโรบินวัดไรเฮก ไปสู้กับโรบินไหมนี่ นี่นะครับแล้วมันก็จะให้เราเล่นจนถึงเวล25นะแต่ขออนุญาตแบบกินไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนให้อิ่ม โคตรโหดโคตรล่อโคตรตรึง มันต้องปั้นรหัสไอ้ปั้นเวลตัวให้ถึง25ก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่างแรกเราจะแบบว่าไปทำการแบบว่ารับนู่นนี่นั่นก่อน อันนี้คือ โอเครับตรงนี้ก่อนนะครับเหรียญ โคตรโหดโคตรตรึงเอาไปเวลไหนนี่ที่นี่โอ้ยเวล25แล้วว่า เกินโหดต่อเลยนะครับทำ quest ได้ต่อแล้วทีนี้ โอเคนี่เป็นเข็มทิศนะฮะ อ๋อ อัพเรือแล้วเหรอใช่ไหม อัพทีมเรือนะฮะ โอเค เพิ่มตัวเข้าไปดิ ทีม2ทำไมให้เลือกตัวนี้วะคนดูผมงงไม่เป็นไรดอกไม่เล่นเรือนะครับแต่เราจะไปเล่น quest เลยนะครับ quest ที่อยู่มุมบนซ้ายมือนะมันจะอยู่อันบนสุดอะรูปอะไรเอ่ยสีแดงๆอะนั่นแหละนะครับแล้วก็เดินเลย เดิน quest เลย ยังรอยังตรึงยังรอยังตรึง เอาว่ะเอาว่ะไป ชีต โลมาโนตึงหรือเปล่าอ๋อมาเกาะไอ้นี่เกาะที่แบบว่ามีไอ้คนยักษ์สองคนต่อสู้กันอยู่นะฮะ มาแล้วไป let's go อันนี้ผมเล่นมาถึงเวล25นะคนดูนะ Very nice very ตึง เฮ้ยโอ้โหเจอไดโนเสาร์2ตัวว่ะนานี้ มาดิครับแล้วผมขออัพตัวละครก่อนนะนี่ อันนี้ยังไม่มาให้อัพนะครับ เราจะอัพในส่วนของ รีวิวก่อนนะฮะเอาให้เต็ม สวยครับพี่ เอาให้เต็มสโมเกอร์กูเป็นสโมเกอร์นี่ เอาให้เต็มเอาให้เต็มโซโลครับ ย้ายอุซบดา โกโนด ลองดูการ์ดดิการ์ดเราเป็นไงบ้างวะ การ์ดเราใส่อะไรได้เพิ่มไหมนี่ นี่อัพการ์ดอัพการ์ด หมดแล้วแหละ <laughs> อัพไม่ได้คนดูไม่เป็นไรไป ลุยครับ เล่นเลยนี่วู้ เราจะไปลุยให้ดูนะครับน้องๆหลายคนบอกอุ้ยพี่ไม่เห็นเทพไม่เห็นตึงเลยเห็นแต่บอลโคตรเทพโคตรตึงฮะพี่เล่นให้ดูไอ้น้องวะ <laughs> What the heck What the heck บู กดผิด มาดิมาดิ เฮ้ย นี่หลบได้ครับ skill หน่อยครับสู้กับไอ้ตัวสัตว์ประหลาดสองอันนี้เอ้ยเฮ้ยโหดอยู่นะมงเอาหัวมงโอ้โคตรถึกมันดู โอ้ถึกเกิน ถึกเกิน โอ้ถึกนะเนี่ยโอ้จะเล่นผ่านไหมถามก่อน <laughs> ไม่น่าผ่านนะนี่คนดูมันถึกโพดดูด้วยสองตัวเลยนะผมต้องจัดการสองตัวเนี่ย ต่อยไปก่อนครับ อ๋อเกาะมันแตกแล้วอ๋อพอเกาะมันแตกแล้วมันไม่ถึกแล้วโอเคได้อยู่อย่างเงี้ย เพิ่มพลังข้างก่อนสวย นี่ เอาสโมเกอร์นี้ลงมาก่อนนี้สโมเกอร์นี้มานี่ เออเซยเออเซย บางตัวมันมีเกาะนะครับมีเกาะติดตัวเราต้องรีบตีให้เกาะมันแตกก่อน ตัวตึง พุ่งครับสวย นึกว่าจะไม่ไหวนะตอนแรกนี่ดูจากทรงตอนแรกแบบเห็นมันทึกๆนะ ใส่รัวๆแล้วเลยตอนนี้ เอาดิเอาดิ เอาดิ ว้า โกมูโกมูเน่ ผมว่าเนื้อเรื่องมันน่าจะเล่นได้ไปไกลแล้วเนี่ยนะตอนเนี้ย โอ้ตายตายตาย ลูฟี่กูไปแล้ว <laughs> ลูฟี่ตุยเย่คนดู อยากได้ปู่กราฟมาใส่นะตัวละครเนี่ย นี่แน่นี่แน่ โค้ดรอนี่เป็นไงล่ะตุยเย่ไปดิครับ นี่สโมเกอร์ตึงๆ โอเคแล้วร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยของมาครับ เรียบร้อย ยังรอ ต่อมานะครับ เราจะทำการแบบว่าไปเล่นในส่วนของPVP บ้างนะครับท่านผู้ชมนะไปที่มุมล่างขวานะจะเจอกับรูปดาบไขว้อยู่นะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีให้เล่นนะครับ ในส่วนของอันแรกนี่จะเป็นในส่วนของต่อสู้ปกติเลยนะครับคนดูนะต่อสู้ปกติได้เลยนะครับ อันที่2ก็เป็นในส่วนของไต่แรงนะครับแต่ผมไปเล่นในส่วนของไต่แรงให้ดูเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ Let's go วู้ถ้าเราเจอคนเนี่ยตัวเราจะปิงสีเหลืองนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าใครไม่ได้ใช้รถปิงแบบผมมันจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้เราต้องแบนตัวก่อนนะรอบแรก แบนตัวก่อนเลย อ้าวเฮ้ยตัวหาย อ๋อมันหมดวันแล้วเหรอโอ้แย่อยู่ เฮ้ยตัวอื่นมาเล่นแทนนะครับเอาจินเบไหม ไอ้ตัวนี้น่าจะโหดไหวตัวไพ่นะครับ นี่ตัวไพ่ว่ะ แล้วก็เลือกตัวมาสักตัวหนึ่งเพิ่ม เอาโซโลโซโลลงมา สวย ปูกราฟไปแล้วว่ะเซ็งว่ะ จำชื่อตัวนี้ไม่ได้ที่มันใช้ไพ่อะคนดูนะนี่ มาดิมาดิครับ ก็มาดิฮาฟู เจอกับคิดด้วยว่ะ เฮ้ยรอบนี้เจอกับบอด ถ้าเจอกับคนมันจะเป็นอีกแบบนะครับนี่เป็นไง skill เอ้ย พลังไพ่ เฮ้ย นี่เฮ้ย สวย ฟัน โคตรโหด โคตรโหด combo ได้โคตรตึงอ่ะ ถือดาบแมมนูนตึงซะด้วยนะประเด็นน่ะ นี่เป็นไงล่ะแปลงร่างครับ สวย เขาบอก ไอตัวไพ่นี่มันอยู่ในซุปไอ11ซูเปอร์โนวานะคุณดูนะ นี่เจอไพ่ช็อตช็อตสวยเฮ้ยโกงอยู่นะตัวนี้คนดู โกงอยู่โกงอยู่ อ้าวคุมะเออ คุมะ คุมะโนตึง ฝันอ้อ เอามาดิมาดิ แทงสวย รอเท่เลยครับพี่ ใบคุมะก่อนนะครับคนดู เราต้องทำคอมโบติดไว้นะครับ โซโลเราแม่งก็ตึงอยู่นะบอกเลย นี่เป็นไงล่ะ ตูมเสยครับ เขาเหวา ติดใบครับสวย นี่ฟัน ฮิวครับฮิว มาดิ เขาเหวาเขาเหวาเขาเหวาไปตึงๆฟันติดใบ บัว นี่ combo เราต้อง combo ให้ได้นะเวลาเราเล่น PVP พวกนี้นะครับนี่ พอ combo เสร็จปุ๊บจนเกาะมันแตกอย่างนี้เราค่อยออกมานะครับจังหวะหาจังหวะใหม่ ติดใบ นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยครับ เตือนสลัดหมอดูที่ตึงที่สุด โคตรหล่อโคตรทรี ไป เฮ้ยโอ้โหเจอกันนามิว่ารอบนี้ นี่เสยเสยนามิสีเหยนามิแป๊บหนึ่ง ฝันโอ้ ติดใบสักหน่อยชัวชัวชัวเปิดครับ แอร์เสยแอร์เสย ฟัน แอร์เสยแอร์เสยนี่ฟันเป็นไงล่ะตุยเย่ครับ ขวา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  skill ครับสวย แอร์เสือแอร์เสือโคตรตรึง มาดิมาดิ วู้ฮู้หลบได้ครับ นี่ติดใบฟัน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 เป็นไงล่ะตายเลยครับ ยังรอยังเท่ยังตรึงอะครับพี่ เย้ ทีมเราแม่งตึงจัดๆเลยนะคุณดูนะ มา เอาว่ะเอาว่ะ เว้ยแรงขึ้นแล้วว่าคนดูยังโหดเดี๋ยวเราเลือกสกอร์สักตัวหนึ่งนะผมอยากได้ไอ้นี่ว่ะอยากได้คิซารุว่ะ คิซารุก็น่าจะโหดอยู่นะ เชด ได้พลเรือเอกมาเล่นว่ะคนดูนะเอาว่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะวิธีการดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนะสำหรับวันนี้พี่โคตอนก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเกิดตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย